กรอบ
มันไม่ค่อยกรอบแล้ว
เหรอผมแม่ไม่ค่อยกินไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนมาพอกันอีกแล้วนะคะในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินตำตำหน่อไม้ใส่หอยเชอรี่แล้วก็กุ้งสดเนาะค่ะเนาะแก่เผ็ดก็สิมีพุงปลาแซลมอนแดดเดียวทอดค่ะพี่น้อง แล้วก็สิมีข้าวปุ้นน้ำค่ะผักแกมก็สิมี ต้นอ่อนท่านตะวันแล้วก็ขอดเนาะค่ะเนาะน้องเฟิร์สได้อะไรมากินคะ
ได้ปลาแซลมอนค่ะ
ได้ปลาแซลมอนแดดเดียวทอดเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม กินกับข้าวอะไร
ไรเบอรี่
ข้าวไรเบอรี่เหมือนเดิมก่อนสิไปกินแซ่บๆนำกันกับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ต้องแม่โรสพาแซ่บในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปค่ะมาค่ะบ่เว้าหลายยายห่างค่ะพี่น้องยาวเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องสุผู้สุคน คำแรกแหกมานค่ะ อืม
กินพร้อมกันเลย
อืม
กินพร้อมกันเลยค่ะ
อร่อย
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยปลาแซลมอนอ่ะ
อืม กรอบเลยใช่ไหมคะ
อือหือ
อืม
ทุกคนชอบกรอบๆผมไม่ค่อยชอบอันมัน
ท้องมันอร่อย
ๆกินอันนี้ไหม
ได้ค่ะ
มันมีก้านไหม มันมีก้านไหม
ตรงนั้นเป็นก้างค่ะลูก
หรอ
ค่ะ
กินตัวที่มันมีก้านนะ
ค่ะ
ถ้าเจอก้านเดี๋ยวคายออก
อืม แซ่บมากพี่น้อง น่ามากค่ะ
กรอบมาก
อืม
กรอบ
กรอบมาก
อร่อยมาก
กุ้งสดพี่น้อง
เหมือนกุ้งเทมปุระเลยค่ะเอ้า โอ้โหอันที่อร่อยจนเสียเลย
เอาอันใหม่ค่ะลูก อืม
เอาให้แม่ถือ
อืม
อุตส่าห์อุตส่าห์หาที่กรอบๆมาให้อะ
นี่ค่ะเอาตรงนี้ค่ะ ตรงกรอบๆ ตรงนี้โดนพริก อืม แซ่บพี่น้อง
กรอบ
อืม
กรอบมาก
กรอบมาก
กรอบมากเลยค่ะ
แซ่บพี่น้อง
ตอนที่น้องเฟอร์กัดมันได้ยินเสียงกรอบ
อืม มันไหมคะ
มัน
ทั้งกรอบทั้งมัน อืมไม่หรอกหอย
ไม่รู้ว่าอร่อยไหม
อันไหนคะ หมายถึงอะไรอร่อย
ที่แม่กินไง
ตำเนี่ยเหรออร่อย อร่อยมาก
ทุกคนก็อร่อย
อืม แซ่บมาก
ลืม
ลืมเลยคะ
แม่ก็ลืม
อืม
แล้วลืมกินอันนี้
อืมไม่ได้ลืมเนี่ย
ก็ไม่เห็นกินเลยอ่ะ
อืมอร่อยจัง เรียกป้าป้านะกินด้วยยังคะ อืม อืม
เดี๋ยวมันโดนกิน
ไม่กินแบบแสบเหมือนกันนะคะพี่น้อง ระวังก้างนะลูก
อือหือหนูไม่กินตอนก้านอ่ะ เพราะว่าฟัวเสียวก้าน
หืม
ฟัวเสียวก้าน
เรียกป้าป้านานากินด้วยยัง
มากินแซ่บๆหนังกันด้วยค่ะ
แซ่บปะคะ
แซ่บหลาย
อืมแซ่บร้าย น้องเฟิร์นไม่ได้เข้าคลิปกับแม่นานมากใช่ไหมคะ
ใช่ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลย
แม่ค่อยได้เข้ากับแม่รถเลยคิดถึงป้าป้านานาไหมลูก หืม
อือหือแต่แต่ว่าน้องเฟิร์นอยากอยากไลฟ์สดมากกว่าชอบไลฟ์สดมาก
หืม
เวลาไลฟ์สดมันมันได้พูดได้คุยไง
เหรอคะ
ข้าวกระเด็นเลย
เดี๋ยว เดี๋ยววันไหนแม่ว่างแม่พาไลฟ์สดเนาะ
อือโอเคค่ะ
ช่วงนี้ ดูคลิปไปก่อนบอกว่าป้านานาก่อน แต่วันไหนแม่รถว่างแม่รถจะพาน้องเฟิร์นไลฟ์สด
ช่วยยังไม่ ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่
อืมพี่น้อง
แต่เดี๋ยวนี้จะลงแต่คลิปช็อตช่องเฟอร์ค่ะเพราะว่าเฟอร์ไม่รู้ว่าจะ
อืม
ทำอะไรดี
ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรใช่ไหมลูก
ใช้มีแต่ คลิปซอฟต์แวร์
ยังไม่ได้ลงเลย
แต่ว่าเฟอร์รู้นะคะ
อืม
ว่าเราจะถ่ายคลิปอะไรเดี๋ยวเฟอร์จะวาดรูปมาให้ถ่าย แล้วปิดหันหลังให้ตอบว่ามันจะอยู่ทำอะไรไง
อืม อ๋อ มันทายอย่างนี้เหรอ
บอดบอด มาเฟอร์บอดในไลฟ์สดอันเก่าไง
อืม
จะไลฟ์สดหรือว่าจะถ่ายคลิปอะ
แล้วแต่น้องเฟิร์น อืมได้เลย
จัดเต็ม เออ โอ้ยเจ็บ
เป็นไง
กอด
กัดปากตัวเอง
<laughs> เจ็บมาก
พูดเยอะ หืม
ก็มันได้เขาทีนะ เอาสูตรเดียวเลย
อืม อร่อย
ปัดไม่ลดไม่ลดกินอันเนี้ยแล้วแป๊บเดียวหมดเกลี้ยงเลยอันเนี้ยกุ้นค่ะ
เฟิร์มมัวจะพูดไง
กินแบบเนี้ยรูดออกมาเลย
เหรอ กุ้งสด
กุ้งสดมันกินง่ายเหรอ
อืม แต่เป็นเด็กกินสดไม่ได้ ต้องกินดิบเอ้ยกินสุก
กินดิบเนี่ยนะ
กินสุกค่ะ
พูดผิด
ไม่รู้พูดผิด แซ่บมากพี่น้อง
ข้าวเฮีย
หืม
ข้าวเฮีย
เขาเฮีย
ข้าวข้าว
อืม อืม
เดี๋ยวหาอันหั่นกรอบๆก่อน
เผ็ด
เราจะกินด้านแตะกรอบๆนะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวแบ่งด้านมันๆให้
ได้ค่ะ
อันมันๆเยอะ แต่อันกรอบๆไม่ค่อยเยอะเลย
อืมลืมกิน
กรอบ
มันไม่ค่อยกรอบแล้ว
เหรอเพราะแม่ไม่ค่อยกินไง แต่พอกินอยู่เนี่ยก็เลย กรอบอยู่ แต่เมื่อกี้เฟยได้เสียง กรุบเลยอ่ะ
อืม ปลาติดปาก
ปลาที่ไหน
อะไรอ่ะ
อ๋อถูกแล้ว
กินต่อด้วย
กินต่อเลย ต้องติดปาก
แซ่บหลายบ่
แม่จะกินหมดแล้วอ่ะ แซ่บหลาย
แซ่บหลายจ้า
แซ่บแซ่บหลายค่ะ
อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง
ติดฟัน
อืม อืม
อิ่ม
อืม
อิ่มมาก
อิ่มแล้วเหรอ อืม อิ่มแล้วเหรอคะ
อิ่มนิดนึงอุ้ยอันนี้อันนี้มันกรอบๆอันใหญ่มากเลย
อืม ค่ะ
เดี๋ยวกินกัน อร่อยจนกินหมดเลย
จน จนจะหมดละใช่ไหม
ใช่ไม่รู้ละ
อืม
เราจะคุยอีกแล้ว
อืม ไม่รู้กินก่อนเลย
เหมือนไลฟ์สดเลย ไม่รู้ขาไม่รู้ทำได้ไงไลฟ์สดแนวนอนอ่ะ
หืม
ไม่รู้ทำได้ไงไลฟ์สดแนวนอน
ก็ตั้งอย่างนี้แหละ ค่ะ อืม
อร่อยมาก
หืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก คือสิอิ่มแห้งเนาะ
อิ่มนม
หืม
อิ่มนม
กินแต่นม
นมอร่อย
หืม
นมอร่อย
นมอร่อยใช่ไหม กินนมเยอะๆจะได้สูงสูง
น้องเฟิร์นอยู่สูงนะคะน้องเฟิร์นขายาวมาก
อืม
เวลาน้องเฟิร์นนั่งแบบแหยกขาแบบเนี้ยเอาขาไว้ตรงๆอ่ะขารู้สึกเหมือนขายาวมาก
ค่ะ ขายาวกว่าเพื่อนเลยใช่ไหม
ใช่ พอเวลาเทียบกับตันตานะคะน้องเฟิร์นตัวสูงกว่าเพื่อนเลย
อ๋อ
เพราะน้องเฟิร์นกินนมเยอะ
ค่ะ
ลิปหาย
หืม
ลิปหาย
กินรีบไปด้วยใช่ไหม
ทุกคนชอบกินลิปตอนเด็ก
อืม อืม
คนอะไรกินลิป
คิดว่ามันเป็นขนมใช่ไหม อ่า ใช่ไหมคะ อืม
ก็เวลากินน้ำมันบาดไง มันจะติดอะ เดี๋ยวหาจุดกรอบๆก่อน อุ้ยเนื้อ
อืม
เนื้อปลาแซลมอน อันจิ๋วๆเนี่ยค่ะ
มันมีเนื้อด้วยใช่
เนี่ยค่ะ
อืม
นี่ เนื้อมันออกมา เมื่อกี้ได้เสียงไหมคะ เมื่อกี้ได้เสียงกรอบๆไหม
ได้ยินค่ะ อืม เผ็ด
ไม่กัดก้านมันเฉย
อืม พอละ
อุ้ยตัวนี้มีเนื้อเยอะ
อืม กินค่ะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยเนื้อ
มีเนื้อด้วย
ใช่ ถ้าบอกมาเจอเนื้อเลย แล้วเจอก้านด้วยค่ะ เนี่ย เนี่ย เป็นสีส้มๆไหมคะ อร่อยมากเลย อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย
มัน
อืม
แกะเนื้อลอดออกมากินได้
ระวังก้างนะลูก
ไม่น้องเฟิร์นลอดเนื้อไง
ค่ะ พอละ อืม
เนื้อมันมาก
มันมาก พอละ
เจอก้านเลย
อืมไปลาป้าป้านานาดีกว่า ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เขามาติดตามรับชมส่องแม่โรสพาแซบค่ะ พอกันใหม่คลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย